สวัสดีค่ะ ศศิภาร่มโพนะคะ เป็นตัวแทนจากบลจ. เอ็ม เอฟ ซี นะ วันนี้ทางบลจ. เอ็ม เอฟ ซี นะ อยากจะแนะนำผู้ลงทุนทุกๆท่านนะคะสำหรับในภาวะที่เศรษฐกิจนะคะมีความไม่แน่นอนสูง แล้วก็ความผันผวนของพอร์ตการลงทุนก็มีค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝ่าวิกฤตไปกับการลงทุนด้วยพอร์ต balance พอร์ตกับกองทุน SSF หรือ Super Saving Fund และ RMF ก็คือกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพนั่นเอง เพราะฉะนั้น สอง กองทุนที่ทางบลจ. เอ็ม เอฟ ซี อยากจะแนะนำวันนี้นะคะ กองแรกเลยก็คือกองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี ไทย Flexible Fund ส่วนกองที่สองนะคะก็คือกองทุนเปิดเกษียณทวีสุขเพื่อการเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้คือกองทุนที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะคะสำหรับกองทุน MTF-SSF นะคะเหมาะสำหรับใครนะคะเหมาะสำหรับหนึ่งเลยคือคนที่ไม่ต้องการที่จะผันผวนมากจนเกินไปเหมือนกับการลงทุนในหุ้น แล้วก็สองคือเราสามารถที่จะลงเพื่อคาดหวังผลตอบแทนที่มากกว่าตราสารหนี้นะคะแต่อาจจะไม่ได้ถึงกับการที่ลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สามเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะลงทุนในระยะยาวแล้วก็อยากที่จะลดหย่อนในเรื่องของสิทธิทางภาษีนั่นเอง สำหรับกองทุน MTF-SSF นะคะกองนี้นโยบายลงทุนเนี่ยสามารถที่จะลงทุนในตราสารทุน ตราสารหนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของหน่วยลงทุน Infrastructure Fund หรือ Property Fund อันนี้คือสิ่งที่เขาเปิดไว้ในชี้ชวน แต่ว่ากองนี้จุดเด่นหลักๆนะคะก็คือจะเน้นในหุ้นอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีส่วนอื่นๆที่ลงก็จะมีลงใน property หรือกลุ่มที่เป็น unit trust นะคะก็คือจะเป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยซึ่งจุดเด่นหลักๆคือเขาจะเลือกบริษัทที่มีพื้นฐานที่ดีแล้วก็มีแนวโน้มการเติบโตในระดับที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะแล้วก็กองนี้จุดเด่นข้อที่สองคือมีความยืดหยุ่นสามารถที่จะปรับน้ำหนักปรับพอร์ตโดย Fund Manager เมื่อไหร่ที่มองว่าบริษัทนี้มีแนวโน้มที่จะทำกำไรหรือพื้นฐานที่ค่อนข้างดีเนี่ยก็จะเข้าไปลงทุนและจุดเด่นที่สามคือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนในระยะยาวนะคะกองนี้ก็ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝากหรือมากกว่าตราสารหนี้ที่ลงเพียวๆแต่อาจจะไม่เท่ากับการที่เราไปลงในหุ้นที่มีความผันผวนค่อนข้างมากนั่นเองพอเรามาดูนะคะว่าเขาเนี่ยมี portfolio แล้วก็ห้าอันดับแรกของพอร์ตเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะก็จะมีอันดับหนึ่งเป็นพลังงานอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกเเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคือหน่วยลงทุนก็คือพวก Unit Trust นะคะ เป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าจุดแปด รวมกันทั้งหมด แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่สามนะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็พวกกลุ่มสื่อสาร อันนี้จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกเข้ามาห้าอันดับแรกนะคะ ที่ที่เราเห็นในสไลด์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกองทุนหรือว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคง คือการลงทุนอย่างไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะขึ้นหรือจะลง สิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น อันนี้มีการลงในโรงไฟฟ้าราชบุรี เพราะอย่างนั้นยังไงเราก็ต้องใช้เรื่องของไฟฟ้า หรือชีวิตประจำวันเรามีการใช้เรื่องของมือถือ อินเทอร์เน็ต ตรงนี้เราก็มีลงในกลุ่มที่มีรายได้ที่มั่นคงนะคะ earning หรือกำไรเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอ และมีการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอจ่ายได้ทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดเด่นหลักๆสำหรับตัว MTF-SSF นะคะ ถัดมาเรามาที่ผลการดำเนินงานนะคะ ว่ากองนี้เป็นยังไง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมากองของเราจะ underperform แต่ถ้าเราไปดูดัชนีเนี่ยชี้วัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะผสมไทยกับตราสารหนี้ แต่ในขณะที่กองทุนของ เอ็ม เอฟ ซี นะคะ เราลงในหุ้นไทยและผสมกับ REIT เพราะฉะนั้นมันก็จะดูว่า underperform แต่ถ้าเราไปดู year to date นะคะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมา จะจะดูว่าหุ้นไทยเนี่ยติดลบไปประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ REIT นะคะติดลบประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ REIT ไทย เพราะฉะนั้นกองนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย year to date ติดลบเนี่ยอยู่ประมาณสักลบหกกว่าๆเปอร์เซ็นต์ หกจุดสาม เดือนย้อนหลัง หกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะลดความผันผวนมากกว่าที่เราจะไปลงในตัวใดตัวหนึ่งมากจนเกินไปนะทำให้มันลงไปถึงเกือบลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็มาลงในภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยผันผวนมากๆนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับพอร์ตการลงทุนสำหรับตัว Super Saving Fund กองถัดมานะคะสำหรับกองทุน RMF หลายๆคนเนี่ยสนใจ RMF นะคะ ทีนี้ในส่วนของกลุ่มที่เป็น balance port สำหรับ RMF กองที่เราแนะนำนะคะก็คือกองทุน MFC เกษียณทวีสุขเพื่อการเลี้ยงชีพ กองนี้เนี่ยนโยบายง่ายๆไม่ยากนะคะ ก็คือเน้นลงทุนในตราสารหนี้เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นโยบายเนี่ยสามารถที่จะลงได้ทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน แล้วก็พวกกองทุน REIT นะคะ property fund เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เขาลงตอนณตอนนี้นะคะ เน้นหลักๆก็คือตราสารหนี้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้กองนี้เหมาะกับใครนะคะ เป็นกองทุนที่เน้นที่จะลงทุนในตราสารหนี้ เจ็ดสิบ แล้วก็จะมีผสมในส่วนของหุ้นเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกองนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตราสารหนี้ทั่วไป สมมติว่าถ้าเราลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตราสารหนี้เราอาจจะได้ยิวที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กองนี้นะคะมีการผสมในส่วนของตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยเข้าไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะดึงผลตอบแทนเนี่ยขึ้นมาได้ ในขณะที่ความผันผวนไม่ได้สูงเท่ากับลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกองนี้ก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในระยะกลางถึงยาวนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการผลตอบแทนที่ดีกว่าตราสารหนี้ แต่ความเสี่ยงไม่เท่ากับลงในหุ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูที่ว่ากองทุน M-TWSUK RMF กองนี้นะ จุดเด่นเลยหนึ่งเลยก็คือเป็นนโยบายกองทุนรวมผสม คือสามารถที่จะผสมได้หลากหลายสินทรัพย์นะ ถ้าเราดูเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของตราสารหนี้ภาคเอกชนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดแปดห้า รวมกันก็เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตราสารหนี้ แล้วก็ในส่วนของตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆอย่าง Unit Trust หรือว่ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันมีนโยบายที่หลากหลาย แล้วก็จุดเด่นที่สองคือเน้นและลงทุนในตราสารหนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงทุนในหุ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นๆอีก แล้วก็อันที่สามช่วยออมเงินในระยะยาวนั่นเอง นี่คือจุดเด่นหลักๆ แล้วก็ในส่วนของการจัดอันดับเรตติ้งสำหรับกองตราสารหนี้ที่เราไปลง ส่วนใหญ่เราจะลงอันดับเครดิตที่ดีมากๆ อย่าง investment grade Triple B เราไม่ลงนะคะ แทบจะไม่มีเลยเป็นศูนย์ แต่ว่าเราจะลงเริ่มตั้งแต่ A A เนี่ยจะมี A Double A แล้วก็ Triple A เพราะฉะนั้นตรงนี้อันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้เนี่ยปลอดภัยนะคะ น่ากังวลอะไร แล้วก็ในส่วนของ duration portfolio duration หรืออายุตราสารเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ปี จะไม่ได้ยาวมากจนเกินไปสำหรับกลุ่มของตราสารหนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผลการดำเนินงานเราจะเทียบกับ benchmark นะคะ ซึ่งตัว benchmark เนี่ยในช่วงที่เกิดโควิดตอนประมาณสักเดือนสามเนี่ย พวกตลาดในกลุ่มของตราสารหนี้เนี่ยค่อนข้างลง ในขณะที่กองนี้ทำได้ดีกว่าตัว benchmark คือลงได้น้อยกว่า การที่เราผสมผสานระหว่างตราสารหนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับสินทรัพย์อื่นๆที่เป็นหุ้น แล้วก็ผสมกับ property fund ต่างๆเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะลดความผันผวนไม่เท่ากับลงทุนในหุ้น ในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่าตลาดเริ่ม recovery กลับนะคะ ตลาดหุ้นมันก็จะเริ่มกลับมาดี เพราะงั้นกองนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนในระยะยาวสำหรับ อาร์ เอ็ม เอฟ เพราะฉะนั้นสรุป สอง กองนะคะ ก็คือ สอง กองเนี่ย กองแรกเป็น SSF นะคะ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ สอง กองนี้ทั้งคู่เนี่ยเป็นกองทุนรวมผสม เพราะฉะนั้นมันก็จะกระจายการลงทุน แล้วก็ลดความผันผวน แล้วก็เหมาะสำหรับในภาวะที่เศรษฐกิจเรานะคะ มีความผันผวนจากทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะ เพราะงั้นทาง เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยก็จะแนะนำทั้งสองกอง สำหรับใครที่ต้องการที่จะสอบถามแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะ สามารถโทรเข้ามา call center นะคะ ศูนย์ สอง หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 แล้วก็ต่อด้วยศูนย์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ